สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพา เดินชมต้นไม้ ที่เคยปลูกไว้นะครับ เมื่อ 2 ปีครึ่งที่แล้ว มาดูกันว่า จะโตขนาดไหนนะครับ มีทั้งต้นมะม่วง มะพร้าวนะครับ มะพร้าวต้นนี้ก็สูงนะครับ อันนี้ 2 ปีครึ่งนะครับปลูก ครับ นี่ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ต้นนี้ต้นเล็กนิดนึงต้นมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ส่วนกองฟางนี่ก็เป็นกองฟางที่มัด ให้รถมัดไว้นะครับ แล้วก็จะเอามาปู คลุมดิน บริเวณโคนต้นมะพร้าวต้นมะม่วงพวกนี้นะครับ อันนี้ก็สะพาน ท่านแม่กำลังเดินข้ามสะพานนะครับ จะไปเก็บพริก ความสุขของ คนวิถีชนบทนะครับ ดูเลยต้นนี้ก็ต้นมะม่วงนะครับ ที่ปลูกไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้วก็ถือว่าต้นสูงนะครับ ต้นใหญ่มาก แต่ต้นนี้ก็จะเป็นต้นไม้กิ่งตอน ของน้ำดอกไม้สีทอง นี่ก็ต้นมะพร้าว ถัดไปนี้ก็จะเป็นพุทรานะครับ พุทรา3รส นะครับ เปรี้ยวอมหวานนะครับ อันนี้จะไม่ได้เปรี้ยวมาก ไม่ได้หวานมากนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอินทผลัมนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์บาฮีแดงนะครับ บาฮีแดง อินทผลัม สลับกันมาก็จะเป็นมะพร้าวต่อนะครับ มะพร้าวก็จะมีต้นที่สูงบ้างเล็กบ้างนะครับ ก็ จะขึ้นอยู่กับเรื่องการให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ อันนี้ก็อินทผลัมเหมือนกันนะครับ บาฮีแดงนะครับ บาฮีแดง น่าจะอีกไม่เกิน ปี 2 ปีน่าจะได้ผลผลิตนะครับสำหรับ อินทผลัม ต้นนี้ก็จะเป็น ขนุนก็ปลูกพร้อมกันนะครับ เมื่อ 2 ปีกว่าๆที่แล้วนะครับ นี่ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ต้น มะม่วง น้ำดอกไม้พันธุ์สีทองนะครับ คิดว่าน่าจะ แหลงนี้น่าจะออกดอกได้นะครับน่าจะกินผลได้นะครับ ต้นมะพร้าวนะครับ ปลาอินทผลัม มะม่วงนะครับ นี่ก็มะพร้าวก็ปลูกสลับกันมานะครับ ก็อินทผลัม ต้นใหญ่ๆนี้ก็จะเป็น มะขามเทศนะครับมะขามเทศที่ปลูกก็จะเป็นเพชรนนไทยนะครับเพชรนนไทยจะออก หวานๆนิดนึงแต่ออก จืดหน่อยนึงแต่ว่าโอเคนะครับจืดๆมันๆหวานนิดนึงนะครับ อันนี้ก็สลับกับต้นมะพร้าว มะขามเทศเพชรนนไทย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกไว้นะว่าปลูกแค่ประมาณ2 ปีครึ่งนะครับ2 ปีครึ่ง ก็เริ่มจะแทงดอก อ่อนของเขาเรียกว่า มะพร้าวอะครับที่กำลังออกดอกนะครับ ต้นนี้ยังไม่ได้แทงดอกนะครับแทงมะพร้าวนะครับ มะม่วง น้ำหอมโทษที มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับพันธุ์สีทองนะครับ มาดูต้นนี้นะครับผม มะพร้าวที่ปลูกเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับเริ่มจะแทงดอก นะครับ แทงดอกเริ่มจะออกผลผลิตแล้วครับ แค่2 ปีครึ่งนะครับอันนี้มะพร้าวน้ำหอมจาก สมุทรสงครามนะครับ มะพร้าวน้ำหอม น่าจะอีกสัก 3-4 เดือนนะครับน่าจะเก็บผลผลิตได้สำหรับทลายนี้นะครับ เดินชมเพลินๆนะครับ วิถีชีวิตชนบทนะครับสบายๆ